มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดตัวแล้วค่ะ คนบันเทิงแซวกันใหญ่ เปิดตัวคู่รักใหม่ครั้งแรก หลังซุ่มคบเงียบมา 1 ปีค่ะ ลุ้นกันมานานว่าเมื่อไหร่คู่ของนักร้องแล้วก็พิธีกรหนุ่ม พิชกาชัยกับนางเอกสาวมารีเบิร์นเนอร์ จะลงรูปคู่ประกาศเปิดตัวชัดเจนนะคะ หลังจากก่อนหน้านี้ฝ่ายชายออกมายอมรับว่ากำลังคบหาดูใจกับฝ่ายหญิงมาเป็นปีกว่าๆแล้วค่ะ พร้อมทั้งบอกว่าที่ไม่ลงรูปคู่ที่ไม่ลงในโซเชียลนั้นก็ไม่เกี่ยวกับว่ากลัวดราม่าแต่อย่างใดนะคะ แค่ไม่ค่อยได้ถ่ายรูปด้วยกันเท่านั้นเองทำเอากองเชียร์ต้องรอดูโมเมนต์หวานๆผ่านสื่อของทั้งคู่ อย่างใจจดใจจ่อค่ะ ล่าสุดทำเอาแฟนๆ รวมไปถึงเพื่อนๆ คนบันเทิงแห่แซวกันยกใหญ่นะคะ เนื่องในวันเกิดของสาวมารีปีนี้ก้าวเข้าสู่เลข 3 แล้ว งานนี้หนุ่มพิชเองก็ได้เซอร์ไพรส์ด้วยการถ่ายภาพคู่หวานๆ โพสต์กลาง IG พร้อมคำอวยพรแฟนสาวนะคะ ถือว่าเป็นการเปิดตัวออกสื่อครั้งแรกอย่างชัดเจนค่ะ คนบันเทิงแซวกันใหญ่นะคะ เปิดตัวคู่รักใหม่ครั้งแรก หลังซุ่มคบกันมา 1 ปีแล้วค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ